กาพูโตมึงสองคนนายเธอกับพวยเนี่ยนะครับที่มึงมีอยู่มีกินก็เป็นเพราะการตุยของของอ่าตุ๊กตา มึงอยากเป็นเหมือนเขาไหมล่ะ กูถามกลับมึงหน่อย มึงอยากเป็นเหมือนป้าเถิกกับพวยปะล่ะ มึงถามเขาอยากว่าเขาอยากเป็นไหม ฮะ เขาสองคนต้องมาโดนยี่สิบปีด้วยการใส่ร้ายของไอ้น้องเนรคุณตัวเนี้ย ฮะ เมื่อก่อนมึงพูดว่าไงไอ้ปรากฏมึงจำคำพูดมึงไม่ได้เหรอไอ้เวร ให้แมงดา แมงดามึงจำคำพูดมึงไม่ได้เมื่อก่อนมึงอวยโอ้โหอวย อวยเถิกอวยพวย อย่างงู้นอย่างนี้ทุกวันนี้เป็นยังไงครับเมื่อก่อนมึงจำคำพูดไม่ได้เหรอ มึงออกมาวิเคราะห์คดีอ่ะมึงลบคลิปทำไม ฮะ มึงลบคลิปมาก่อนทำไมช่วงที่อยู่กับ ป้าพวยกับลุงเถิกเนี่ยอืม <laughs> ป้าเถิกกับลุงพวยเนี่ยมึงลบคลิปทำไม ฮะ ต้องลบคลิปครับกลัวจระเข้เอามาตบหน้าครับเมื่อก่อนอวยยังไง เมื่อก่อนอวยพอตอยังไงต้องลบคลิปครับเดี๋ยวจระเข้เอามาปาดหน้าครับเอามาตอกหน้าต้องลบคลิปเมื่อก่อนอวยช้ำครับนะโอ้โหพ่อพระเอกไม่ผิดนะครับนะโอ้ไอคนทรงพระไม่ผิดอย่างงู้นอย่างนี้หลักฐานไม่ชัดนะครับประจักษ์พยานก็ไม่มีอย่างงู้นอย่างนี้เมื่อก่อนอวยช้ำ ทุกวันนี้เป็นไงให้ปรากฏ ด่าเขาช้ำ ไปเลียแคมอีวันทองชั่วพอๆกันแมงดามันจะอยู่กับแมงดาได้แมงดาตัวผู้แมงดาตัวเมีย ฮะ เออถามอยู่เดียวก็ อีกุลานี่ใครเป็นคนตั้งให้ ฮะไอ้ปรากฏ อีกุลาใครเป็นคนตั้งให้ ไม่ใช่หมาไม่ใช่มึงเหรอ ไอ้เวน มากอดอวยเขาช้ำ มากอดอวยเขาช้ำ ทุกวันนี้ ด่าเขาช้ำ มาก่อนหาแดกได้เงินกับ เอฟ ซี พอตอไปกี่บาทไอ้แมงดาฮะ ฮะ มึงยังมีหน้าออกมาพูดเรื่องหน้าเจ็ดหลังเจ็ดการมีประจดอการมีประจำเดือนของผู้หญิงอย่างงู้นอย่างนี้นะถ้าไม่มีก็ซ้ำซ้ำซ้ำไปพี่เพียงสวัสดีครับ มึงยังมีหน้ามาพูดเนาะ พี่สุภาพสวัสดีครับ มึงดูแลลูกมึงดีหรือยัง ฮะก่อนที่มึงมาว่าเขาเนี่ย มึงดูแลลูกมึงดีหรือยัง ไอ้ผัวที่มันตบตีลูกตบตีเมียเนี่ยนะครับคนดีเหรอครับ ผู้หญิงเป็นเพศแม่เรา มึงยังไปกระทืบได้เพื่อไปปกป้องกระเทยที่มึงรัก ไอ้เวร มึงนี่แมงดาแมงดาไหนฐานเรื่องนี้ มึงนี่มันเนรคุณเนรคุณ ใครให้ตังไปอยู่กับคนนั้นศักดิ์ศรีไม่มี ไอ้ชิบหายมึงมาพอกันอีวันทองอะเงินมาผ้าหลุดอีเวน ฮะ ออกมาด่าเธอเขาเธอเป็นหัวพ่อมึงเหรอ อีวันทองหัวไม่เถิกเหรอมึงดูหัวอีวันทองเถิกไหมเถิกไม่พอดำด้วยหน้าเป็นอุกาบาต หน้าอย่างกับส้นตีน ใช้ครีมมั่งมึงบอกอีวันทองใช้ครีมมั่ง หน้าอย่างลูกอุกาบาตหน้ามันหนังคางคก อีวันทองหัวไม่เถิกเหรอ ฮะ ไอ้แมงดา มึงนี่แมงดาจริงๆเลย คนดีนะครับตบตีลูกเมีย คนดีนะครับฉ้อโกงประชาชน คนดีครับปลอมแปลงเอกสารคนดีครับลักทรัพย์ นี่คนดีนะครับ ไอ้กฎคนดีนะครับ ไอ้นี่มันแมงดา ด่าเขาโดยที่ไม่มีเหตุผล ไปด่าไปด่าใครด่าเถิกด่าพวยมากอดอวยเถิกอวยพวยจะเป็นจะตายทุกวันนี้มาด่า มาด่าเถิกด่าพวย ว่าที่มีอยู่มีกิน <coughs> เพราะใครเพราะน้องตุ๊กตา มึงถามเขาสองคนยังว่าเขาอยากอยากเป็นแบบนี้ไหม มึงอยากเป็นเหมือนเขาไหมล่ะ กูถามมึงหน่อยถ้าอีวันทองไปใส่ร้ายมึงเนี่ยว่ามึงมาทำลูกมันเนี่ยมึงจะรู้สึกยังไงทั้งที่มึงไม่ได้ทำกูถามมึงกลับดิจรีหวัดดีกูถามมึงกลับดิ ฮะไอแมงดา ถ้าอีวันทองไปใส่ร้ายมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ลิ้นสองแฉกครับ นะเลียแคมอีวันทองจนแฉะ เลียนะแข้งจนขนไม่มีได้เงินอวยอวยเพราะเงินครับ พี่ยาภูมินมาดีครับ นะครับ มึงไปถามเงายัง หวยกระเทิกเขาอยากเป็นอย่างนี้ไหมมึงไปถามเขายัง เขาอยากโดนยี่สิบปีไหม ถ้าไม่ใช่ไอ้น้องชั่วๆที่ไปใส่ร้ายเขาเนี่ย ฮะ กูถามหน่อย ไอ้ส้นตีน อวยช่ำ กูถามหน่อยไทม์ไลน์ของอีวันทองเนี่ยมันน่าสงสัยที่สุด เมื่อก่อนมึงเคยสงสัยไอ้แมงดามึงสงสัยเหมือนกูนี่แหละ มึงเคยคุยกูว่ายังไง มึงจำได้ไหมเมื่อก่อนโทรหากันคุยกูว่ายังไงให้แมงดา สงสารเนาะ นะสงสารเขาเนาะเขาก็ ทำไมต้องไปใส่ร้ายเขาด้วยต้องไปกลั่นแกล้งเขาด้วยสงสารเขาเนาะ ผมก็เชื่อว่าเขาไม่ได้ทำหรอกเพราะประจักษ์พยานก็ไม่มี ผมคิดอย่างนั้นนะ นะคุณนาทีว่าไหม ผมเชื่อว่า เขาสองคนถูกใส่ร้าย การที่ผมออกมาครั้งนี้ผม ผมผมมาเรียกร้อง ความเป็นธรรมให้กับเขาบ้างเพราะผมดูแล้วเขาถูกรังแกมากเกินไปหมาตัวไหนพูดกูแบบนี้ ฮะ หมาตัวไหนพูดงับ วันนี้เป็นยังไงครับ กับลิ้นกับกอกครับไอ้ลิ้นสองแฉกไอ้หน้าตัวเมีย ไอ้สัตว์ ฮะ ลิ้นสองแฉกเมื่อก่อนห่างกินกับพวยเถิก ทุกวันนี้ด่าเขาช้ำ เพื่อเลีย เอฟ ซี เพื่อตัง คนอย่างมึงละมันเนรคุณคน คนอย่างมึงละมันจังจังไร เข้าใจปะ อืม ไทม์ไลน์ของอีวันทองเนี่ย เดี๋ยวกูจะขยี้ให้มึงฟัง กูได้สงสัยอีวันทองเนี่ยทำลูกมันเอง ในนิทานเรื่องนี้ หนึ่ง ไปโกหก ว่าไม่ได้ขึ้นเข่าแล้วหนึ่ง ทั้งทางที่ขึ้นเข่าไปขอขมา สอง บอกว่าอะไรครับบอกว่าสะเดาหลับทั้งทางที่ไม่ได้หลับ สามลูกมึงตาย ทำไมไม่พาร่างไปชันสูตรเอง สี่เป็นแม่ภาษาเฮียอะไรไม่มีน้ำตาให้กับลูกลูกตัวเองตาย ห้า อะไรอีก ทำไมรีบเผาศพตุ๊กตา ทำไมต้องรีบทำลายหลักฐาน หก ซองขาวคืออะไร ฮะ เจ็ด มีปัญหากับเรื่องลูกอมไม่จ่ายค่าลูกอมเขาจริงไหม ไทม์ไลน์พิรุธของอีวันทองเยอะแยะ พวกมึงไม่เปิดกระโหลกดูมั่งกันล่ะกูถามมาหน่อยฮะ พวกมึงทำไมไม่เปิดกระโหลกฟังกันบ้าง หืม กูถามกับพวกมึงหน่อย หาไอ้แมงดาเมื่อก่อนมึงคุยกูว่ายังไง ไอ้สัตว์ส้นตีน หน้าตัวเมีย ตบตีลูกเมีย ทำลายลูกเมียเพื่อปกป้องกระ